สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรามาพบกันในรายการรักไม่รู้โรยนะคะดำเนินการโดยคณะพยาบาลศาสตร์นะคะ เราสามารถพบกันที่ช่องทาง Facebook นะคะ หรือสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร NURADIO นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะ กับดิฉัน อาจารย์นิตยาศรีบัวรม และแขกรับเชิญของเรานะคะ อาจารย์น้ำฝนแว่นแคว้นค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของกัญชากับประโยชน์ทางการแพทย์นะคะ หลายท่านคงได้ยินกระทรวงสาธารณสุขผลักดันให้กัญชานำมาใช้ในการรักษาทางการแพทย์แล้วนะคะ กัญชาเป็นพืชยาเสพติดชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีโทษนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ ดังนั้นวันนี้นะคะ อาจารย์น้ำฝนแว้นแคว้นจะมาให้ความรู้กับพวกเรานะคะ ในเรื่องของประโยชน์และโทษของกัญชานะคะ กัญชาคือพืชอะไรคะ
ค่ะ กัญชานะคะ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือ Cannabis sativa นะคะ เป็นพืชล้มลุกที่ มีลักษณะใบเป็นแฉกนะคะ 5-8 แฉก ลำต้นสูงประมาณ 3-5 เมตรนะคะ ซึ่งตัวยาหลักๆที่ใช้มาทำยาก็คือ เตตราไฮโดรแคนนาบินอล หรือ THC นะคะ ซึ่งมีฤทธิ์ทำให้ติดแล้วก็เมาด้วยนะคะ ซึ่งกัญชามีฤทธิ์ต่อจิตประสาทโดยเป็นตัวที่ทำให้เกิดการกระตุ้นกดและหลอนประสาทค่ะ
แล้วส่วนไหนของกัญชาบ้างคะที่เราสามารถนำมาใช้เป็น มีสรรพคุณทางยาบ้างคะ
ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ กัญชาเนี่ยมีตัวยา หลายชนิดนะคะ แต่ว่าที่หลักๆก็คือตัว THC ที่กล่าวไปแล้ว แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ CBD หรือ Cannabidiol นะคะ ซึ่ง2ตัวนี้จะคือ THC เนี่ยจะทำให้เกิดอาการเมาแล้วก็ติดได้ค่ะ ส่วน CBD หรือ Cannabidiol ไม่ทำให้เมาและติดนะคะ แต่จะช่วยลดปวดนะคะ ซึ่งเวลาที่เราจะเอายากัญชามาทำยาเนี่ย เราจะต้องมีการเช็คไตรโคมหรือลักษณะขนอ่อนของต้นกัญชาค่ะว่าพร้อมที่จะมีตัวยาในการเก็บมาทำยาหรือยัง โดยจะใช้กล้องจุลทรรศน์นะคะ หรือว่าแว่นขยายขนาดที่มีกำลังสูงนะคะ
อืม
ส่องดูจะเห็นไตรโคมเป็นลักษณะเหมือนเห็ดนะคะ ซึ่งมีก้านแล้วก็มีคริสตัลสีใสอยู่บนหัว
อืมค่ะ
ถ้าเป็นสีน้ำนมก็คือเป็นช่วงที่ให้ตัวยาได้สูงอะค่ะ ตัวยาที่จะพบมากที่สุดในต้นกัญชาก็จะพบในดอกตัวเมียนะคะ ที่ยังไม่ได้รับการผสม เพราะว่าถ้าผสมแล้วเนี่ยตัวยาจะลดลง เพราะว่าต้อง สารเหล่านี้ต้องนำไปเจริญเป็นเมล็ดนะคะ
แล้วการออกฤทธิ์แล้วก็การใช้ประโยชน์ของกัญชาเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
การออกฤทธิ์ของกัญชานะคะ ก็คือร่างกายของเราเนี่ยจะมีตัวรับ
อืม
สาร CBD นะคะ ขออภัยค่ะ สาร CB1 และ CB2 นะคะ ซึ่งจะพบที่ประสาทส่วนกลาง ก็คือจะทำให้เกิดอาการเมานั่นแหละค่ะ แล้วก็ยังลดปวดด้วย แล้วก็พบที่ระบบทางเดินอาหารนะคะ เนื้อเยื่อภูมิคุ้มกันนะคะ ทำให้ รู้สึกอยากอาหารมากขึ้นนะคะ
อืม
แล้วก็ช่วยลดความวิตกกังวลนะคะ ช่วยกระตุ้นใน ความจำด้วยค่ะ ลดการอักเสบได้ด้วยนะคะ ภูมิปัญญาไทยก็สมัยก่อนก็จะใช้ใบกัญชาสดนะคะ ยอดกัญชากินสดๆนะคะ จิ้มน้ำพริกหรือว่าใส่ในข้าวยำนะคะ ซึ่งใบสดเนี่ยจะยังไม่ทำให้เมานะคะ จนกว่าจะได้รับความร้อนแล้วก็ได้ เข้าไปในร่างกายถึงจะเกิดการเมาได้
อืม
ในต่างประเทศก็มีใช้ในโรค ฮันติงตันนะคะ ซึ่งเป็นโรคความเสื่อมของระบบประสาทอะค่ะ
ค่ะ
ที่จะมี สมองเสื่อมแล้วก็การเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อผิดปกตินะคะ ซึ่งก็ใช้ค่อนข้างได้ผลนะคะ
เราทราบการออกฤทธิ์แล้วก็สรรพคุณของกัญชาไปบ้างแล้วนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาเรียนรู้ว่ากัญชาทางการแพทย์เนี่ยใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์น้ำฝนนะคะช่วย ให้ความรู้นะคะว่ากัญชาทางการแพทย์เนี่ยเรานำไปใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ถ้าเป็นตำรับหมอพื้นบ้านก็จะมีหลายขนาดเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของทำให้คนไข้เนี่ยกินข้าวได้มากแล้วก็นอนหลับสบายนะคะ โดยใช้ใบกัญชาต้มใส่แกงนะคะ เพิ่มความอยากอาหารค่ะ แล้วก็แก้ปวดฟันโดยใช้ใบกัญชาสดนะคะ มาขยี้พอแหลก แล้วก็นำไปพอกหรืออุดบริเวณฟันนะคะ
อืมค่ะ
ที่ปวดก็จะลดปวดได้นะคะ
อืมค่ะ
ช่วยผ่อนคลายโดยที่ใช้ใบกัญชานะคะ ต้มเป็นชาดื่มอุ่นๆค่ะแล้วก็แก้ผมร่วงหนังศีรษะเป็นแผลนะคะ โดยนำใบกัญชานะคะ ตำพอแหลกนะคะ แล้วก็ผสมน้ำต้มสุก พอกหนังศีรษะก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะช่วยให้ลดผมร่วงได้ค่ะ
อืม
นอกจากหมอยาทางภาคใต้นะคะ ก็จะมีภาคอื่นๆด้วย
ค่ะ
โดยใช้ดอกกัญชานะคะ ปิ้งไฟพอเหลือง ตำผสมพริกแกงให้คนไข้กินก็จะช่วยให้เจริญอาหารขึ้นค่ะ ส่วนในทางการแพทย์แผนปัจจุบันก็จะเป็นยาที่ผลิตในต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็จะขอยกตัวอย่าง 3 ตัวหลักๆนะคะ ก็คือตัวแรกก็คือโดนาบินอลหรือมารินอลที่เป็นชื่อทางการค้านะคะ ใช้สำหรับแก้คลื่นไส้อาเจียนแล้วก็กระตุ้นความอยากอาหารในผู้ป่วยโรคมะเร็งอะค่ะ ที่ใช้ยารักษาตัวอื่นแล้วไม่ได้ผลนะคะ ตัวที่2คือนาบิโลนหรือซีซาเมตเป็นอนุพันธ์ของสาร THC ที่ทำให้ป้องกันการคลื่นไส้อาเจียนในโรคมะเร็งเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะก็คือซาติเวกนะคะ ใช้เป็นสเปรย์พ่นในปากนะคะ หรือว่าใต้ลิ้นนะคะ เพื่อที่จะลดอาการปวดและก็แก้อาการนอนไม่หลับค่ะ ส่วนในตำรับไทยที่มีใช้นะคะ ก็จะเป็นน้ำมันกัญชาที่ใช้สำหรับหยดใต้ลิ้นนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความอยากอาหารแล้วก็ลดอาการปวดนะคะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอาจารย์น้ำฝนนะคะอยากจะฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมนะคะเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์ของกัญชาบ้างคะ
ค่ะถึงแม้ว่ากัญชาจะมีสรรพคุณทางการแพทย์หลากหลายนะคะแต่อย่างไรก็ตามถ้าเราใช้โดยที่ไม่ได้ปรึกษาแพทย์นะคะก็จะเกิดผลต่อร่างกายมากกว่าประโยชน์นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือในประเทศไทยยังไม่ได้รับการใช้อย่างแพร่หลายนะคะไม่ควรที่จะไปหาซื้อมาใช้เองนะคะเพราะอาจเกิดอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ
วันนี้นะคะทางรายการรักไม่รู้โรยนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์น้ำฝนแวนแควนนะคะที่มาให้ความรู้ของเรานะคะเกี่ยวกับประโยชน์ของการใช้กัญชาทางการแพทย์นะคะวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะสามารถติชมรายการได้ที่ Facebook หรือสถานีวิทยุกระจายเสียง NURADIO นเรศวรนะคะหรือที่อีเมล SD นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันอาจารย์นิตยาศรีบรมและทีมงานนะคะขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการของเรามาตลอดนะคะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะขอบพระคุณค่ะ